เจอกันอีกแล้วครับกับแถวสองส่องเกมประจำวันพุธที่ สามสิบ เมษายนครับ ต้องบอกว่าวันนี้ครับฟุตบอลค่อนข้างจะมีน้อยพอสมควรครับคู่หลักๆคู่ที่น่าติดตามชมก็จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งครับระหว่างบาร์เซโลนาพบกับอินเตอร์มิลานครับส่วนคู่ที่น่าสนใจก็วันนี้ครับเป็น อีกวันหนึ่งที่ผมให้บอลมาทางเอเชียบอลเอเชียของเราครับอัลนาเซอร์ของคริสเตียโนโรนัลโดครับเจอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับของฝั่งเอเชียเราอะครับก็ส่วนคู่อื่นก็จะเป็นบอลเล็กๆลีกรองๆครับก็มีคู่น่าสนใจคู่ที่น่าน่าติดตามทีเด็ดหลายๆคู่เหมือนกันครับก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับ
คู่แรกของเมื่อวานครับ โอ้โห โฮเจอกับเลนไฮคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอเลนไฮสุดท้ายครับเลนไฮบุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้กินเต็มครับคู่ที่สองครับฟาเคนเบิร์กเจอกับโอเรโบครับคู่นี้ให้ต่อฟาเคนเบิร์กเจ้าบ้านที่ราคาปอปาครับสุดท้าย ฟาเคนเบิร์กชนะไป สองหนึ่ง คู่นี้กินเต็มอีกแล้วครับท่านคู่ที่สามครับเมาโมเจอกับออสเตอร์คู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งครบสามสุดท้ายเจ้าบ้านครับ เมาโมชนะไปสองประตูต่อศูนย์คนนี้เสียไปครับโหต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับสำหรับคู่นี้ คู่ที่สี่ครับสปาร์ตักมอสโกเจอกับดีนาโมมอสโกคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งครบสามสุดท้าย เจ้าบ้านชนะไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้กินครึ่งหนึ่งครับคู่ที่ห้าครับโซลิฮักมอเจอกับโรสเดลคู่นี้ให้ต่อโรสเดลทีมเยือนที่ราคาครึ่งลูกสุดท้ายโรสเดลชนะบุกไปชนะ สองหนึ่ง คู่นี้กินเต็มครับ คู่สุดท้ายครับอาร์เซนอลเจอกับเปเชครับคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูง สองลูกครึ่งครับโอ้โห เปเชนำตั้งแต่ครึ่งแรกสุดท้ายครับโอ้โหยันอยู่ครับทำให้เปเชบุกมาชนะ สองหนึ่ง สูง เสียไปครับสำหรับเมื่อวานครับฟุตบอลต้องบอกว่าเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองครับสำหรับวันนี้ครับลุยกันใหม่ครับกลัวอะไรครับฟุตบอลวันนี้ครับ
เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างไวกิ้ง เอฟ เค พบกับเฮาเกซุนครับคู่นี้เป็น ฟุตบอลลีกของนอร์เวย์ครับดิวิชั่นหนึ่งครับเตะกันเวลาห้าทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับ ไวกิ้ง เอฟ เค ครับนัดล่าสุดของพวกเขา เปิดบ้านเสมอกับทอมโซ่ไปสี่ประตูต่อสี่ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับสี่ของตารางคะแนนห้านัดที่ผ่านมาพวกเขามีสิบคะแนนฝั่งเฮาเกซุนทีมเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับฟิเดเรียสตัดไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ตอนนี้อันดับบ๊วยครับอันดับสิบหกของตารางคะแนนสี่นัดที่ผ่านมาเพิ่งจะมีหนึ่งคะแนนเท่านั้นเองครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นไวกิ้ง เอฟ เค ที่เปิดบ้านถล่มเฮาเกซุนไปห้าประตูต่อหนึ่งวันนี้ครับราคาเปิดมาเป็นไวกิ้งต่อลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับ ไวกิ้งครับต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ เปิดหัวได้ไม่ค่อยดีครับนัดแรกครับแต่หลังจากนั้นครับในฟุตบอลลีกสี่นัดที่เหลือครับที่ผ่านมาเนี่ยครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับรวมถึงฟุตบอลถ้วยผลงานต้องบอกว่าค่อนข้างดีครับรักษามาตรฐานตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่ผ่านมาจนถึงเปิดฤดูกาลตอนนี้ถือว่าผลงานค่อนข้างดีครับคือบอลลีกของนอร์เวย์ครับจะเริ่มต้นช้ากว่าลีกอื่นเขาแล้วก็จะจบช้ากว่าลีกอื่นเขาครับเพราะเนื่องจากสภาพอากาศภูมิประเทศครับทำให้ต้องเตะกันตอนนี้ครับเริ่มกันตอนนี้ครับลีกอื่นตอนนี้เขาใกล้จะจบแล้วครับสำหรับลีกนอร์เวย์เพิ่งจะเริ่มครับ ก็อย่างน้อยๆก็ทำให้เรามีบอลได้ลุ้นทั้งปีครับมันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งครับส่วนเฮาเกซุนก็ต้องบอกว่าฟอร์มลุ่มๆดอนๆครับอาจจะดูดีในฟุตบอลถ้วยครับแต่ในฟุตบอลลีกต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับ อือหือสี่นัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ไปถึงสามนัดเพิ่งจะเสมอคู่แข่งได้นัดที่ผ่านมาเพิ่งจะเก็บ แต้มในฟุตบอลลีกฤดูกาลนี้ได้นัดที่ผ่านมาครับเป็นการเล่นในบ้านด้วยแล้วก็เสมอกับคู่แข่งไปเท่านั้นเองครับวันนี้ยังไงก็ไวกิ้ง เอฟ เค อยู่แล้วครับที่เป็นต่อค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเจอกันเมื่อ ฤดูกาลก่อนก็เป็นไวกิ้ง เอฟ เค ครับที่ถล่มเฮาเกซุนไปครับคู่นี้ช่วงหลังๆครับไวกิ้ง เอฟ เค ครับเวลาเจอกับเฮาเกซุนเวลาเล่นในบ้านพวกเขาโอ้โห กินราคาแทบจะทุกนัดเลยครับ ต้องบอกว่า ไอเฮาเกซุนเนี่ยเป็นของอร่อยของ ไวกิ้ง เอฟ เค เจ้าบ้านเลยครับคู่นี้ก็ไม่มีอะไรมากสามคะแนนผมมองไปที่ไวกิ้ง เอฟ เค อยู่แล้วครับพวกเขาน่าจะเก็บได้ตามเป้าหมายของพวกเขาครับแต่ด้วยราคาที่มันเปิดมาลูกครึ่งจึงจำเป็นต้องมีเม็ดสองครับถ้าเม็ดแรกมาในเวลาที่เหมาะสมผมมองยังไงก็ไหลครับเพราะเฮาเกซุนฤดูกาลนี้เกมรับค่อนข้างแย่เหลือเกินเห็นๆเลยครับเปิดฤดูกาลมาเนี่ยอือหือ เสียไปถึงเก้าประตูครับเสีย เก้าประตูแล้วก็ยิงได้ประตูได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นเองครับต้องบอกว่าลูกก็แย่รับก็ห่วยแตกครับคู่นี้ผมมองครับ เจ้าบ้านมีสามคะแนนให้เห็นแน่นอนครับแต่เราไปลุ้นเม็ดสองกันยาวๆเท่านั้นเองกับราคาลูกครึ่งไม่มีอะไรมากครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อไวกิ้ง เอฟ เค เจ้าบ้านที่ราคาลูกครึ่งครับค่อนข้างจะเหนือกว่าเห็นๆครับ คู่ที่สองของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างบอนบีพบกับซินเคบอกคู่นี้เป็นฟุตบอลถ้วยของเดนมาร์กครับคู่นี้ลงเตะกันเวลาสามทุ่มครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับบอนบีนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับแลนเดอร์สศูนย์ประตูต่อศูนย์ ฝั่งซินเคบอกครับนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับลิงบี้ สองศูนย์ ครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป สองสอง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นบอลบีเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสาม คู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นบอลถ้วยของทั้งสองทีมครับนัดแรกครับคู่นี้จะเตะกันสองนัดนะครับวันนี้เตะกันที่บ้านของ บอลบีก่อนครับนัดหน้าค่อยไปเตะที่บ้านของซินเคบอกครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้ทั้งสองทีมถือว่าผ่านคู่แข่งมาได้ด้วยกันทั้งคู่ครับต้องบอกว่าผ่านมาได้สบายๆด้วยกันทั้งคู่วันนี้โคจรมาเจอกันถ้าพูดถึงฟอร์มทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าบอลบีเจ้าบ้านค่อนข้างจะดูดีกว่าช่วงหลังครับหกนัดล่าสุดของพวกเขาครับขออภัยครับเจ็ดนัดล่าสุดของพวกเขาบอลบีไม่แพ้ใครเลยครับชนะสี่เสมอสามต้องบอกว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างจะดีครับมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอแล้วก็มีเกมในบ้านเกมเหย้าที่ค่อนข้างจะน่ากลัวครับฝั่งทีมเยือนอย่างซินเคบอกก็ต้องบอกว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ฟอร์มดีครับชนะสองนัดติดสามนัดติดอย่างเงี้ยแต่อยู่ๆมาก็สะดุดเฉยเลยครับความสม่ำเสมอก็สู้เจ้าบ้านไม่ค่อยได้แล้วแล้วก็เกมไอเกมเยือนนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่คู่นี้ครับคะแนนในลีกค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับอันดับหกกับอันดับเจ็ดครับวันนี้ค่อนข้างจะสูสีกันบอลเตะสองนัดด้วยครับแต่มันเป็นบอลถ้วยผมกล้าพูดเลยครับไอลีกเนี่ยครับเดนมาร์กเนี่ยครับหรือฟุตบอลถ้วยเดนมาร์กเนี่ยค่อนข้างจะมีสกอร์สูงเยอะพอสมควรครับไอบอลประเภทบอลถ้วยอย่างเงี้ยครับ ถ้าลูกแรกมาไวครับอีกทีมหนึ่งยังไงมันก็ยิงตามคืนยังไงมันก็เอาคืนครับบอลมันบอลถ้วยเนาะมันเตะกันสองนัดครับวันนี้นัดแรกมัน คิดจะทำอะไรมันก็ต้องทำครับคิดจะยิงมันก็ต้องยิงครับวันนี้ครับคู่เนี้ยครับทำเม็ดแรกมาในเวลาที่เหมาะสมเม็ดสองเม็ดสามยังไงก็ตามมาครับเพราะทั้งสองทีมเอาจริงๆอ่ะเป็นทีมที่ชอบเล่นเกมลูกโดยธรรมชาติทั้งสองทีมอยู่แล้วแล้วก็เกมรับค่อนข้างจะเสียประตูให้คู่แข่งง่ายๆเหมือนกันนะครับคู่นี้ผมมองแล้วราคาต่อรองค่อนข้างจะเล่นยากไปราคาสูงต่ำไปที่ราคาสกอร์สูงเนี่ยครับมันมองแล้วโอ้โหน่าจะถึงครับคู่นี้ครับขอให้แค่เม็ดแรกครับมาในครึ่งแรกครับเม็ดสองเม็ดสามครึ่งหลังยังไงมันก็ตามมาครับกับราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามตัวผมมั่นใจครับยังไงก็ทะลุยังไงก็ถึงครับเพราะทั้งสองทีมชอบเล่นเกมลุกกันอยู่แล้วคู่นี้ยืนพื้นครับไปที่ราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามครับ คู่ที่สามของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างอัลนาเซอร์พบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่คู่นี้เป็น เอ เอฟ ซี Champions League Elite ครับในโซนของเอเชียเรานะครับถ้าเทียบยุโรปก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่นี้ลงเตะกันเวลาห้าทุ่มครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับอัลนาเซอร์เจ้าบ้านครับนัดล่าสุดพวกเขาถล่มโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งส่วนฝั่งคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับนัดล่าสุดพวกเขาเสมอในเวลากับอัลซาดไป สองสอง ครับทำให้ต่อเวลาครับพิเศษไปพวกเขาสามารถยิงประตูชัยได้ครับในช่วงต่อเวลาพิเศษสามารถชนะมาสามประตูต่อสองครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้งสองทีมครับราคาวันนี้ครับเปิดมาเป็นอัลนาเซอร์ครับต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับ คู่นี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเพราะคู่นี้ลงเตะกันที่สนามกลางครับเรื่องสนามไม่มีใครคุ้นชินไปมากกว่ากันครับฝั่งอัลนาเซอร์ครับต้องบอกว่านัดล่าสุดผ่านทีมจากญี่ปุ่นมาครับโอ้โหถล่มโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมา สี่หนึ่ง ครับโอ้โหสตาร์ดังๆครับเราที่เรารู้จักครับนำทีมโดยคริสเตียโนโรนัลโดครับซาดิโอมาเน่ครับอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลแล้วก็จอห์นดูรานครับอดีตนักเตะของแอสตันวิลล่าที่เพิ่งจะซื้อมาแล้วโอ้โหมาเล่นร่วมกันต้องบอกว่าโคตรน่ากลัวเลยครับนัดที่ผ่านมาก็ต่อลูกครึ่งครับจัดไป สี่หนึ่ง โอ้โหสกอร์สูงก็ได้กินเต็มๆครับฝั่งคาวาซากิฟอนตาเล่ครับนัดที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าหืดจับพอสมควรครับครึ่งแรกนำไปก่อน สองหนึ่ง ครับแต่ครึ่งหลังมาโดนตามตีเสมอแต่พวกเขาก็ตามมาเก็บงานได้ครับในช่วงต่อเวลาครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมครับผ่านรอบที่ผ่านมาด้วยสกอร์สูงด้วยกันทั้งสองทีมครับแล้ววันนี้ครับเปิดมาเป็นอัลนาเซอร์ต่อลูกครึ่งอีกแล้วครับต่อเหมือนนัดที่ผ่านมาคล้ายๆกันเลยครับแล้วก็สกอร์สูงราคาเปิดมาก็ใกล้เคียงกันแล้วทั้งสองทีมก็ผ่านรอบที่ผ่านมาด้วยสกอร์สูงคู่นี้มันไม่มีอะไรมากจริงๆครับ ผมว่าโอกาสที่จะสูงครับเป็นไปได้อีกแล้วครับอีกคู่หนึ่งครับอย่างที่บอกครับอัลนาเซอร์พวกเขาเป็นทีมที่ไม่ชอบเล่นเกมรับอยู่แล้วครับมีเกมรุกที่น่ากลัวทีมหนึ่งครับต้องบอกว่าโรนัลโดมาเน่ครับจอห์นดูรานอย่างเงี้ยครับใครจะมาเล่นเกมรับครับเปิดหน้าแรกครับไม่ต้องไปกลัวครับไอ้ฝั่งที่กลัวมันต้องเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่ครับทีมจากญี่ปุ่นครับเพราะพวกเขาก็เห็นเห็นแล้วครับทีมจากญี่ปุ่นครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับนัดล่าสุดโดนจัดการมาสี่เม็ดวันนี้ครับพวกเขาคงต้องมาตั้งรับเหนียวๆแน่ๆแล้วรอสวนกลับครับถ้าเล่นแบบนี้โอกาสที่จะสวนโอกาสที่จะพลิกมาเป็นฝ่ายชนะมีโอกาสสูงครับแต่ผมมองแล้วค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะยากแต่ผมอยากให้ไปสูงครับมันจะเป็นฝั่ง อัลนาเซอร์ครับที่กดอยู่ข้างเดียวแล้วทำให้สกอร์สูงครับเหมือนนัดที่ผ่านมาหรือจะเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่ครับวันนี้ครับที่พวกเขาครับจะอุดแล้วรอสวนกลับครับเล่นสไตล์เหมือนนัดที่ผ่านมาครับก็จบลงด้วยสกอร์สูงเหมือนกันนะครับคือตื้อๆยื้อๆไปครับใช้ลูกสวนกลับอย่างเงี้ยครับ คู่นี้ผมมองครับจะจบลงเท่าไหร่ไม่รู้แต่มั่นใจว่าคู่นี้กันยิงกันระเบิดเถิดเทิงแน่นอนครับคู่นี้รอบที่ผ่านมามาด้วยสกอร์สูงวันนี้จะไปก็จะไปด้วยสกอร์สูงอีกเช่นกันครับคู่นี้มั่นใจครับใส่สูงไปเลยผมมั่นใจครับว่าคู่นี้ยิงกันแน่นอนครับคู่นี้ยืนพื้นครับราคาสกอร์สูงสามลูกควบสามลูกขึ้นอาจจะแพงไปหน่อยแต่ผมมั่นใจยังไงก็รับประทานครับ คู่ที่สี่ของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างแบล็คพูลพบกับเบอร์มิงแฮมซิตี้คู่นี้ครับลีกวันของอังกฤษตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับแบล็คพูลนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับวีแกนแอตเลติก หนึ่งหนึ่ง ตอนนี้พวกเขาอันดับเก้าของตารางคะแนน สี่สิบสี่ นัด หกสิบเจ็ด คะแนนครับฝั่งเบอร์มิงแฮมซิตี้นัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มแมนฟิลด์ไป สี่ศูนย์ ตอนนี้ครับจ่าฝูงของตารางคะแนนครับ สี่สิบสี่ นัดที่ผ่านมามีถึง หนึ่งร้อยห้า คะแนนตอนนี้ได้แชมป์ไปแล้วเลื่อนชั้นขึ้นไปแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้วครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นเบอร์มิงแฮมทีมเยือนครับต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับ แบล็คพูลเจ้าบ้านถามว่ามีลุ้นอะไรไหมตอนนี้ไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับบอลเหลืออีกสองนัดก็ลงเตะให้มันครบเท่านั้นเองถ้าเก็บหกคะแนนเต็มจากสองนัดที่ผ่านที่ที่จะถึงเนี่ยครับก็ไม่ทันครับในโซนเพย์ออฟครับก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นกันใหม่ครับฤดูกาลหน้าฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าแบล็คพูลผลงานของพวกเขาครับ ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ครับเป็นทีมหนึ่งที่เสมอเยอะเกินไปครับเอาแต้มไปทิ้งไปขว้างเพราะการเสมอสะดุดเสมอคู่แข่งเยอะเกินไปครับเป็นทีมที่เสมอเยอะที่สุดในลีกวันนะครับเสมอไปถึงสิบหกนัดครับถ้าแบ่งไปครับสิบหกนัดที่เสมอเนี่ยแบ่งไปเลยครับแพ้ไปแปดนัด ชนะไปอีกแปดนัดเนี่ยพวกเขาก็จะมีแต้มครับโอ้โหไปลุ้นในโซนเพย์ออฟครับแต่อย่างที่ว่าครับบอลมันหนักเสมอมันไม่มีผลดีอยู่แล้วครับฝั่งเบอร์มิงแฮมก็ต้องบอกว่าแรงต่อเนื่องตั้งแต่ต้นฤดูกาลยันจนจบฤดูกาลนะครับเหลืออีกสองนัดพวกเขาไม่ต้องไปลุ้นอะไรถึงสองนัดที่จะถึงเนี่ยแพ้พวกเขาก็เป็นแชมป์พวกเขา ก็ได้ขึ้นไปแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้าครับแต่พวกเขาก็อยาก ให้ของขวัญกับแฟนบอลครับอยากจะ มีผลงานที่ดีครับส่งท้ายให้กับแฟนบอลนะครับก็คือเหมือนได้ลองทีมไปด้วยครับฤดูกาลหน้าที่ทางสโมสรจะเป็นยังไงครับคู่นี้ราคาเปิดมาค่อนข้างจะหมิ่นค่อนข้างจะเหม่เหลือเกินครับกับราคาครึ่งลูกครับต้องเบอร์มิงแฮมซิตี้บุกมาชนะอย่างเดียวครับ แล้วทั้งสองทีมเล่นบอลวันนี้มันไม่มีความกดดันทั้งคู่ก็เทียบกันฟอร์มต่อฟอร์มไปเลยครับก็ต้องมองไปที่เบอร์มิงแฮมซิตี้ครับที่ค่อนข้างจะดูดีกว่าค่อนข้างจะมีมาตรฐานกว่าความสม่ำเสมอมีเยอะกว่าทั้งฤดูกาลของพวกเขาแพ้ไปแค่สามนัดครับวันนี้ผมมองเลยครับเบอร์มิงแฮมซิตี้ปิดประตูแพ้ได้เลยครับอย่างแย่สุดก็แค่เสมอครับแต่ผมมองไม่น่าจะจบลงด้วยผลเสมอผมมองว่าพวกเขาจะเก็บชัยชนะเพื่อแฟนบอลของเขาอยากส่งท้ายด้วยการเป็นแชมป์สวยๆอยากส่งท้ายด้วยการมีคะแนนเยอะๆครับเพื่อแฟนบอลของพวกเขาผมมองแล้ววันนี้ครึ่งลูกของพวกเขาซื้อใจไปที่เกมลูกของพวกเขาเลยมั่นใจว่าเกมลูกของพวกเขาจะยิงแบ็คพูลได้ครับวันนี้คู่นี้ยืนพื้นทีมเยือนอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้ที่ราคาครึ่งลูกครับ คู่ที่ห้าของวันนี้ครับเรายังอยู่ในลีกวันครับเป็นการเจอกันระหว่างแมนฟิลด์พบกับปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับแมนฟิลด์นัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับเบอร์มิงแฮมสี่ประตูต่อศูนย์ ทำให้ตอนนี้พวกเขา อยู่อันดับสิบเก้าของตารางคะแนนสี่สิบสี่นัดสี่สิบแปดคะแนนครับฝั่งปีเตอร์โบโรครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับโบตันไป หนึ่งหนึ่ง ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับสิบเจ็ดของตารางคะแนนสี่สิบสี่นัดห้าสิบเอ็ดคะแนนครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นแมนฟิลด์ที่บุกไปถล่มปีเตอร์โบโร สามศูนย์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นแมนฟิลด์เจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับ แมนฟิลด์ครับก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้พวกเขา อยู่รอดปลอดภัยแล้วครับไม่ต้องไปดิ้นรนหนีตกชั้นแล้วครับเพราะทีมที่ ตามมาก็ต้องบอกว่าคะแนนไม่ทันพวกเขาแล้วครับเพราะ พวกเขาเหลืออีกหนึ่งนัดครับทีมที่ตามมาแต่แมนฟิลด์ตอนนี้เหลืออีกสองนัดครับและคะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่ถึงห้าคะแนนครับยังไงก็ไม่ทันถึงสองนัดที่เหลือพวกเขาแพ้ก็ไม่ตกชั้นครับแต่ฟอร์มก็ต้องบอกว่าโคตรขี้เหร่เลยครับฟอร์มของแมนฟิลด์ครับหกนัดล่าสุดในลีกครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยแพ้ไปถึงห้าเสมอแค่นัดเดียวครับดีครับที่ไม่ตกชั้นครับฟอร์มแบบนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นโชคดีของพวกเขาไปครับฤดูกาลหน้าก็เริ่มต้นกันใหม่ปีเตอร์โบโรเองก็ต้องบอกว่า ลุ่มๆดอนๆเหมือนกันครับช่วงแรกช่วงกลางฤดูกาลก็เหมือนจะหนีตกชั้นเหมือนกันครับแต่ฟอร์มช่วงหลังนะครับที่เก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำนะครับทำให้พวกเขาอยู่รอดปลอดภัยเหมือนกันครับถึงแม้จะหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ช่วงหลังก็ ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีแล้วครับทีมระดับนี้ไม่แพ้ไว้ก่อนก็ดีที่สุดแล้วครับจะไปเอาอะไรมากคู่นี้วันนี้เจอกันโอ้โหต้นบอกว่าผีเจอกับสางครับโดยเฉพาะเจ้าบ้านครับไอแมนฟิลนะครับแทบจะไม่ชนะใครเลยครับวันนี้ดันมาต่อปอปาอีกโอ้โหผมมองครับจะเอาอะไรไปยิงปีเตอร์โบโรที่ช่วงหลังต้องบอกว่าเป็นทีมที่แพ้ยากทีมหนึ่งครับถึงจะหนักไปทางเสมอครับถึงวันนี้เสมออีกพวกเขาก็ได้กินราคาครับจะไปคิดอะไรมากครับคู่นี้บอลลอดตกชั้นด้วยกันทั้งคู่แล้วไม่มีความกดดันอะไรทั้งสิ้นครับเจอกันวันนี้ก็สบายสบายไม่ต้องมีอะไรให้ต้องคิดมากครับบอลก็จะเล่นกันเต็มที่ครับเพื่อแฟนบอลของทั้งสองทีมที่ตามมาเชียร์ครับไม่มีอะไรมากบอลใกล้เคียงสูสีกัน ยังไงก็ต้องยืนพื้นไปที่บอลรองครับโอกาสที่คู่นี้จะจบลงด้วยผลเสมอจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันค่อนข้างจะสูงพอสมควรครับ ยังไงก็ต้องอยู่ทีมเยือนครับเพราะทีมเยือนเป็นทีมจอมเสมอถ้าวันนี้เสมอได้ก็ กินราคานี้อีกแล้วครับคู่นี้ครับรองปอปาตากลมๆครับของทีมเยือนครับปีเตอร์โบโลมองแล้วว่าวันนี้พวกเขาจะมีแต้มกลับบ้านครับยังไงก็ไม่มีแพ้ครับสำหรับปีเตอร์โบโรวันนี้รองปอปา เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายคู่เอกของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาพบกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานคู่นี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศหรือรอบสี่ทีมสุดท้ายนัดแรกครับลงโม่แข่งกันเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเราครับบาร์เซโลนาเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอในเวลากับเรอัลมาดริดไปสองประตูต่อสองทำให้ต้องต่อเวลาครับพวกเขาสามารถชนะเรอัลมาดริดในช่วงต่อเวลาไปได้สามประตูต่อสองทำให้พวกเขาสามารถคว้าแชมป์สเปนิชครับไปเรียบร้อยแล้วครับก็ต้องบอกว่าไปไปหนึ่งแชมป์นะครับคือแชมป์บอลถ้วยของสเปนครับแล้ววันนี้ก็ไล่ล่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครับส่วนฝั่งงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับนัดล่าสุดครับแพ้ในลีกให้กับโรม่าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหตอนนี้ชักจะไม่ชัวร์แล้วครับสำหรับอินเตอร์มิลานทีมเยือนครับลุ้นสามแชมป์ตอนนี้โอ้โหเหลือ ลุ้นสองแชมป์แล้วครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป สามสาม ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นบาร์เซโลนาเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับบาร์เซโลนาพวกเขาเก็บงานของพวกเขาไปเรียบร้อยครับในฟุตบอลถ้วยครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับถือว่าวันนี้ครับมีขวัญกำลังใจโมเมนตัมโอ้โหอยู่ที่พวกเขาหมดเลยครับก็ต้องบอกว่าฮือจับพอสมควรครับแต่ก็ผ่านมาได้ครับเพราะคู่แข่งคือเรอัลมาดริดนะครับก็ชนะมาได้สมศักดิ์ศรีเป็นไปแล้วครับหนึ่งแชมป์ตอนนี้มาลุ้นไล่ล่าแชมป์ รายการที่สองของพวกเขาครับฤดูกาลนี้มีลุ้นทริปเปิลแชมป์ครับหรือสามแชมป์โอ้โหต้องบอกว่าผลงานครับแต่ละตัวแต่ละคนของบาร์เซโลนามันสุดๆจริงๆครับมาตรฐานจริงๆครับผิดจากฝั่งอินเตอร์มิลานครับทีมเยือนครับอย่างที่บอกครับก่อนหน้านี้ก็มีลุ้นสามแชมป์ครับบอลบอลลีกบอลถ้วยของพวกเขาอิตาลีแล้วก็แชมเปี้ยนลีกเนี่ยครับแต่ตอนนี้เอาไปเอามาเริ่มชักจะไม่แน่ครับเหมือนทำทรงจะไม่ได้ทั้งสามแชมป์ด้วยครับในฟุตบอลลีกพวกเขานำมาอยู่ดีๆครับแต่ช่วงหลังมาแผ่วปลายเฉยเลยครับสองนัดล่าสุดมาแพ้ให้กับคู่แข่งทำให้ตอนนี้โดนนาโปลีขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้วครับในส่วนของฟุตบอลถ้วยอิตาลี รอบรองชนะเลิศพวกเขาก็ไปแพ้ให้กับเอซีมิลานโอ้โห แล้ววันนี้แชมเปี้ยนลีกมาเจอกับ บาร์เซโลนาที่ฟอร์มร้อนแรงอีกโอ้โหจากลุ้นสามแชมป์ตอนนี้อินเตอร์มิลานมีทรงครับมีทรงจริงๆที่จะไม่ได้สักแชมป์เลยครับโอ้ไม่รู้ว่าเกิดอาการแผ่วปลายขึ้นหรือเปล่าครับสำหรับอินเตอร์มิลานครับต้นฤดูกาลกลางฤดูกาลดีๆแต่ช่วงนี้เอาโหเจอกับใครก็แพ้นัดล่าสุดเล่นในบ้านเจอกับโรม่าก็แพ้ครับไม่รู้ว่าติดห่วงนัดนี้หรือเปล่าครับวันนี้เจอกับทีมที่ฟอร์มร้อนแรงอย่างบาร์เซโลนาพวกเขา โอ้โหวันนี้มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดครับแต่อินเตอร์มิลานผมบอกแล้วจะเป็นทีมที่แปลกทีมหนึ่งครับไม่ว่าฟอร์มจะเป็นยังไงแต่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขามักจะมีเซอร์ไพรส์พวกเขาจะมีลูกลูกฮึดอยู่ตลอดเวลาครับมักจะมีทีเด็ดเวลาเจอกับทีมใหญ่หลายๆทีมเหมือนกันครับวันนี้พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่นอนครับแต่ผมบอกเลยคู่เนี้ยครับ หลังๆคู่เนี้ยครับเจอกันเมื่อไหร่สกอร์มันออกสูงครับอย่างนัดล่าสุดที่เจอกันครับปี สองพันยี่สิบสอง ที่บ้านของบาร์เซโลนาเนี่ยครับก็เสมอกันไป สามสาม ครับแล้วชั่วโมงนี้บาร์เซโลนาเจอกับใครก็โอ้โหยิงเละเทะครับไม่ยิงเละเทะก็โดนยิงครับเหมือนนัดที่ผ่านมาที่เจอกับทีมใหญ่อย่างเรอัลมาดริดครับก็จบในเวลา สองสอง วันนี้อินเตอร์มิลานอย่างที่บอกครับไม่ว่าฟอร์มจะเป็นยังไงแต่เตะในแชมเปี้ยนลีกเมื่อไหร่มักจะมีลูกฮึดวันนี้ผมมองครับอย่างน้อยๆอินเตอร์มิลานน่าจะบุกมา มีสักหนึ่งประตูให้เห็นนะครับ คู่นี้ผมมั่นใจเหลือเกินสกอร์สูงเปิดมาแค่สองลูกครึ่งควบสามผมมั่นใจจริงๆว่าคู่นี้ยังไงก็ยิงถึงครับถ้าเม็ดแรกครับมันเป็นของบาร์เซโลนาเจ้าบ้านผมมองนะครับยังไงก็มีสิทธิ์ไหลยาวแต่ถ้าเม็ดแรกเป็นของอินเตอร์มิลานครับแน่นอนครับบาร์เซโลนาเอาคืนแน่นอนครับคู่นี้มันขึ้นอยู่ที่เม็ดแรกจริงๆถ้าเม็ดแรกมาในภายในสักครึ่งชั่วโมงหรือครึ่งแรกครับมาในเวลาที่เหมาะสมผมมองคู่นี้ยังไงก็ไหลยาวๆครับกับราคาสกอร์สูงคู่นี้มั่นใจยังไงทะลุแน่นอนครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามโคตรมั่นใจเลยครับคู่นี้ วันนี้จบลงไปเรียบร้อยครับหกคู่ของผมวันนี้ก็ต้องบอกว่าลีกเล็กลีกใหญ่ลีกรองครับแล้วก็คู่ที่น่าสนใจครับอัลนาเซอร์ครับเจอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ครับแล้วก็บาร์เซโลนาเจอกับอินเตอร์มิลานก็ต้องบอกว่าเป็นบอล ศึกของทวีปทั้งสองทวีปครับทวีปเอเชียแล้วก็ทวีปยุโรปเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างวันนี้คู่แรกไวกิ้ง เอฟ เค เจอกับเฮาเกซุนคู่นี้ให้ต่อไวกิ้ง เอฟ เค ลูกครึ่งคู่ที่สองครับบอลบี ไอ เอฟ เจอกับซินเคบอกคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามคู่ที่สามครับอัลนาเซอร์พบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่คู่นี้สกอร์สูงครับสามลูกควบสามลูกครึ่งคู่ที่สี่แบล็คพูลเจอกับเบอร์มิงแฮมคู่นี้ให้ต่อเบอร์มิงแฮมทีมเยือนที่ราคาครึ่งลูกคู่ที่ห้าแมนฟิลด์เจอกับปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดคู่นี้ให้รองปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดที่ราคาปอปาครับคู่ที่หกบาร์เซโลนาเจอกับอินเตอร์มิลานคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามครับส่วนวันนี้ครับหนึ่งดาวสามดาวมีให้แน่นอนหนึ่งดาววันนี้ครับตัวแรกครับให้ต่อไวกิ้ง เอฟ เค ที่ราคาลูกครึ่งครับมั่นใจว่าถล่มแน่นอนตัวที่สองครับแมนฟิลด์เจอกับปีเตอร์โบโรคู่นี้ครับ ให้รองปีเตอร์โบโลที่ราคาปอปาครับตัวหนึ่งดาวครับตัวที่สองตัวที่สามครับบาร์เซโลนาเจอกับอินเตอร์มิลานคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งครับสามมั่นใจว่ายิงถึงครับส่วนวันนี้ครับสามดาวบอกไปเลยครับเอาไปเลยครับบอลถ้วยของเดนมาร์กวันนี้ครับบอล บี ไอ เอฟ เจอกับซินเคบอกยังไงมันก็ยิงกันถึงครับขึ้นชื่อว่าบอลถ้วยของเดนมาร์กไม่มีคำว่าสกอร์ต่ำครับคู่นี้สามดาวให้ไปเลยครับคู่นี้สกอร์สูงคู่บอล บี ไอ เอฟ เจอกับซินเคบอกครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับคำว่าฟุตบอลครับ แต่อย่าลืมครับสามดาวของผมวันนี้สกอร์สูงคู่บอลบีเจอกับซินเคบอกครับสองลูกครึ่งครับสามโคตรมั่นใจเลยครับวันนี้ผมเป็นอีกคู่หนึ่งเป็นอีกวันหนึ่งที่มั่นใจตัวสามดาวจริงๆครับตัวเต็งตัวเน้นวันนี้ครับเอาไปเต็งได้เลยครับสำหรับคู่นี้สกอร์สูงก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกมสวัสดีครับ